อันนี้ก็เป็นเอ่อต้นบอนไซต้นกร่างพี่น้องเด้อ เกาะไม้เด้อพี่น้องเด้อเกาะไม้นี่ ตอนนี้อ้นศิลปะสิพาพี่น้องมารับชมรากของต้นบอนไซต้นกร่างเราก่อนพี่น้องนี่ราก รากแข็งแรงเจริญเติบโตดีแรงพี่น้องนี่ เอ่อ ผมก็ได้ใส่ เอ่อเป็นเป็นปุ๋ย หมักน้ำอินทรีย์พี่น้องเด้อนี่ นี่ เบิ่งรากเด้อรากรากเดินได้ดีขนาดพี่น้องเด้อ รากใหญ่อ้วนดีพี่น้องนี่ นี่ นี่ สมบูรณ์ ต้นนี้ก็อยู่กับอ้นศิลปะได้ประมาณสองปีกว่าแล้วพี่น้องนี่ เดี๋ยวผมก็เซาะเอามีดเซาะเครื่องมือบ่ทันมีพี่น้องก็เลยมีดมีดเซาะเซาะร่อง ก็เซาะบ่ลึกปานใดดอกถ้าเซาะลึกกว่านี้ก็สิดีแรงพี่น้องนี่ แต่ว่าผมเซาะได้ส่ำนี้พี่น้องก็เอาประมาณส่ำนี้นี่ มาเบิ่ง ทรงบอนไซเรา สวยงามแรงพี่น้องสวยงามแรง จั่งซี้ งามบ่พี่น้องแข็งแรงสมบูรณ์มากพี่น้องนี่ อันนี้เป็นการเก็บบรรยากาศมาให้พี่น้องเหมือนกันเด้อพี่น้องเด้อนี่ นี่ หึหินผมตก เดี๋ยวเก็บหินก่อน ด้านนี้ก็งามพี่น้องเอ้ยเจ้าพี่น้อง นี่ นี่ งามอีหลีพี่น้องงามอีหลี นี่ ก็ลองเอาไปปลูกไว้ท่าเบิ่งเล่นกันพี่น้องนี่ ต้นกร่างพี่น้องต้นกร่างนี่ นี่ ต้นนี้ผมรักมากเลยครับต้นนี้รักมากเลยต้นนี้ ต้นในดวงใจผมเลยต้นนี้ครับผมนี่ นี่ นี่ เก็บหินเข้าไว้คือเก่าพี่น้องเก็บหินเข้าไว้คือเก่าก็จำบ่ได้เนาะบัดนี้ว่าจะลายเก่าหม้องใด ใส่มั่วไปเลยพี่น้อง จำหม้องบ่ได้ อยู่จุดใดกันแน่ เออเห็นแล้วหม้องนี้หม้องเก่า อย่าวางแรงพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวสิถูกรากเรารากเรามันยังฝอยๆอ่อนๆอยู่ ใส่ไว้ประมาณนี้ เพราะว่าหินนี่เก็บความเย็นพี่น้องนะ หินสามารถดูดน้ำเก็บความเย็น เผื่อเราหลงเผื่อเราหลงเราลืมรดน้ำต้นไม้หินสิได้ซับ ซับความเย็น ให้ของรากต้นไม้เราได้พี่น้องนี่ พี่น้องเห็นภูเขาบ่พี่น้อง ภูเขา เอ่อต้นไม้ที่เกิดอยู่ในหิน เอ่อ ต้นไม้เอ่อ ที่อยู่ได้ ที่บ่มีฝนตกมา เอ่อ ความเย็นของเอ่อหิน สิช่วยหล่อเลี้ยง รากของต้นไม้ให้มีความเย็น นี่พี่น้องต้นไม้ก็สิบ่ตายพี่น้องนี่ นี่ มื้อนี้อ้นศิลปะก็จบ เอ่อ ถ่ายทอดสด เกี่ยวกับ เอ่อ ต้นไม้บอนไซของต้นกร่างก็จบลงเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ ประมาณนี้ครับพี่น้อง สวัสดีครับ